เรื่องของพลังงานสะอาดนะครับทุกวันนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ว่าทั้งโลกให้ความสำคัญกับเรื่องพลังงานสะอาดนะฮะตามแนวนโยบายที่ตอนนี้ตั้งแต่คุณโจไบเดนเข้ามาแต่ละประเทศก็ให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นดังนั้นเองนะครับทางปตท.เองจึงได้เดินหน้าหนุนพลังงานสะอาดในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากรายงานกันเลยครับ
ค่ะ อืม
การใช้พลังงานในอนาคตจะมุ่งเน้น Go Green Go Electric ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้น จากปัจจุบันที่มีการใช้พลังงานสะอาดเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงเร่งพัฒนาและปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง ตามวิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต
สำหรับปตท.เองนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สอดรับกับวิสัยทัศน์ใหม่ของปตท.นะครับก็คือ Powering Life with Future Energy and Beyond นะครับตัว Future Energy เองก็จะเป็นการมุ่งเน้นในการนำพลังงานสะอาดนะครับมาใช้ให้เกิดกับประโยชน์กับสังคมนะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนในการใช้พลังงานในหลายมิตินะครับซึ่งเรื่องนี้ปตท.เองได้บรรจุไว้ในแผนงานนะครับแล้วก็แผนการลงทุนของปตท.นะครับอย่างต่อเนื่องและซึ่งจะมีการพิจารณาทั้งในส่วนธุรกิจที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันนะครับ ทั้ง upstream นะครับหรือที่เป็นธุรกิจผลิตนะครับแล้วก็จำหน่ายก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของตัว แอล เอ็น จี นะครับ มากขึ้นเพราะว่า แอล เอ็น จี เองเนี่ยถือว่าเป็นพลังงาน ที่อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับจากพลังงานในรูปแบบเดิมไปสู่พลังงานสะอาด หรือบางคนก็เรียกว่าจะเป็น transition fuel นะครับเพราะฉะนั้น แอล เอ็น จี เองก็จะมีบทบาทนะครับในการนำมาใช้ทดแทนพลังงานรูปแบบเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่านหินหรือน้ำมันเนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆที่เราใช้กันอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในระยะยาวเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปสู่พวก renewable อย่างพวก solar หรือ wind turbine มากขึ้นนะครับในส่วนของ future energy เองนอกจากการลงทุนในโครงการที่เป็น renewable ทั้งในและต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับเรายังมองถึงโอกาสในการพัฒนาเชื้อเพลิงอย่างเช่นไฮโดรเจนนะครับซึ่งก็จะมีบทบาทสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็แน่นอนครับในส่วนของตัว อี วี value chain นะครับก็คือส่วนของการเข้าไปในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วย สนับสนุนนะครับในเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะทราบกันดีว่าในภาคขนส่งเนี่ยนะครับมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นการที่เราเข้าไปในธุรกิจนี้เนี่ยนอกจากเป็นการช่วยในเรื่องนี้แล้วก็ยังเป็นโอกาสนะครับที่จะนำพลังงานสะอาดคือพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจาก renewable energy เนี่ยมาใช้ในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันครับ
ที่ผ่านมาบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ผลักดันการใช้พลังงานแห่งอนาคต เช่น Renewable Energy และ อี วี Value Chain และยังได้ร่วมทุนกับบริษัทหงไห่ Precision Industry จำกัด หรือ Foxconn พัฒนาฐานการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยครบวงจร ด้วยเงินร่วมลงทุนขั้นต้นที่ หนึ่งถึงสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อพัฒนาให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ กระตุ้นการลงทุนในประเทศ ซึ่งจะก่อให้เกิดการจ้างงาน และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาล
การพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยการนำนวัตกรรมมาใช้นะครับในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการใช้ของสังคมเนี่ยนะครับเมื่อสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเป็นที่ต้องการนะครับของตลาดเนี่ยก็จะนำไปสู่การการลงทุนในเรื่องของการพัฒนาค้นคว้าวิจัย แล้วก็การ ลงทุนเพื่อการผลิตนะครับแต่ว่ามันจะมีการ ลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นการขยายผลแล้วก็สนับสนุนนะครับการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับของสิ่งที่เรียกว่าเป็น supply chain นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของการร่วม ลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับร่วมกับ Foxconn นะครับซึ่งปตท.ได้ร่วมมือกับ Foxconn ในการ ตั้งโรงงานนะครับผลิตฐาน รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับซึ่งมูลค่าของการลงทุนโดยตรงเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ประมาณ สามแสนสามหมื่น นะครับถึง ห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยอันนี้เป็นการลงทุนทางตรงนะครับแต่ว่าเราจากการประเมินเนี่ยเราพบว่าการที่จะประกอบรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาได้คันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการลงทุนต่อเนื่องของผู้ผลิตชิ้นส่วนอื่นๆในประเทศซึ่งโครงการนี้ สิ่งสำคัญคือเรามุ่งเน้นที่จะใช้ชิ้นส่วนในประเทศให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการนะครับที่จะผลิตชิ้นส่วนนะครับอุปกรณ์รถไฟฟ้าในประเทศเนี่ยซึ่งเราคาดว่าจะมีการขยายผลนะการลงทุนนะครับทางเศรษฐกิจเนี่ยต่อเนื่องไปถึงเกือบ สี่แสนล้านบาทนะครับรวมถึงเรื่องของการจ้างงานด้วยเช่นกันนะครับเราก็คาดว่าผลการลงทุนในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะสร้างโอกาสนะครับในการจ้างงานได้มากกว่า สองหมื่น ราย
การเดินหน้าใช้พลังงานสะอาด ถือเป็นรากฐานสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายในอนาคต และยังสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ ในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า ที่ต้องการขับเคลื่อนประเทศไทย ให้บรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกอีกด้วย
ถือเป็นความมุ่งมั่นละค่ะในการเดินหน้ากลุ่มธุรกิจที่เป็น New S Curve นะคะ ดูแลทั้งสิ่งแวดล้อม และก็สามารถที่จะช่วยสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะ